Marie, vent, kan jeg få kaffe? Ja, god morgen. <laughs> มารับ Marie ไปทำงานแต่เช้าเพื่อนๆบ้าน Marie สวยมากน่ารัก นี่น้ำมนต์ชอบมากเลยเพื่อนๆชมสวน Marie จ้ะเพื่อนๆเฮลุนลิต <laughs> สวยงามมาก Marie เขาไปขุดเอาดอกไม้ป่ามาปลูกจ้ะเพื่อนๆสวยสวยงาม สวยงามมากๆเลย น้องแคทน้องแมวก็สวยจ้ะเพื่อนๆดอกคล้ายๆดอกตีนเป็ดนะ ดูดูฝักเขาสิเพื่อนๆลูกเขาหมากเขาโอ้ยงามงามหลาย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  Marie vänta lite, jag lullit jag lullit kan jag lullit ลูกเขานอนนี่ละมุนก็เสียงดังสตรอเบอรี่พี่น้องสตรอเบอรี่ของ Marie สตรอเบอรี่โอ้สวยสวยสวยบ้าหน่วยบักไงพี่น้อง หน่วยใหญ่ขนาดเลย หน่วยเบลอเบลาเลย ลูกใหญ่มากพี่น้องนี่ละมุนมาเสียงดังมารับ Marie ไปทำงานแต่เช้าๆจ้ะ ว้าวสวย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  สวยงามสวยงามพี่น้อง เขาซ่อมแซมก็ซื้อบ้านหลังนี้ขึ้นมานะ ซ่อมแซมสตรอเบอรี่ลูกเบลอเบลาเลยเพื่อนๆลูกเบลอเลยโอ้โหหน่วยใหญ่ขนาดพี่น้องหน่วยใหญ่ขนาด สะอ่อนสะอ่อน so big. Where is do do strawberry? Hi Maria. Hi อันนี้ Marie มารับ Marie ไปทำงานพี่น้อง ดูโอ้ไอเดียเขาดีมากเลยอะ ไอเดียดีมากเลยเพื่อนๆวันนี้เรานี่ละมุนพาชมสวน Marie นะ โอ้อันนี้สวน Marie so cute, so beautiful. Why heter den? อันนี้ผักอะไรพี่น้องนี่ละมุนกัน
Romesc blomster. Den fresia.
เฟเซีย
Fresia, ja.
ผักเขาอันนี้เหมือนดอกดาวเรืองบ้านเราเลยนะเพื่อนๆวันนี้นี่ละมุนพาชมสวน Marie ไม่มีคลิปลงพี่น้องเลยอุ้ยนี่แตงแตงพี่น้องแตงแตงสวยมากเลย โอ้ โอ้ beautiful.
ไม่มีคลิปลงก็มาถ่ายเอาสวนผักเพื่อนๆเนี่ยโอ้มาข้าวโพดพี่น้องข้าวโพด
Mais.
หมากสลีข้าวโพดพอไทย <laughs> mais mais นอโพนอสว้าวอันนี้ แถวบ้านนี้ละมุนกระหลายพี่น้องเขาเอาไปใส่อัน
Persil.
ซุปใส่อะไรละเล็กอีปซุปไปนะ
Persil, ja.
ซุปปะเอาไปใส่ซุปพี่น้อง
Super, ja.
มือมือมือมาเพชรเพิ่นป้าพริกหยวกพี่น้องพริกหยวกอันนี้พริกหยวกของ
Tomat.
Marie ปักเพชรพี่น้องเอ้ยงามค่ะ นี่ละมุนบอกมีคลิปลงนี่ละมุนก็จะมาหาถ่ายเอาสวนหมูนี่ละ มาหับหมูไปเฮ็ดงานพี่น้องมาเฮ็ดแต่เด่นน่ะ
Um, squash.
สควอชคล้ายๆฟักทองพี่น้องคล้ายๆฟักทองลูกเล็กๆอะนะคล้ายๆฟักทองกำลังออกดอกเลย งามงามงามพี่น้องอ๋อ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 คล้ายๆแตงอะไรพี่น้องคล้ายๆแตงไม่ใช่ฟักทองนี่ละมุนพูดผิดขอโทษขออภัยอันนี้ก็ไปใส่ซุปเนาะ
And then, yeah, yeah, um, rumänsk soup.
ละลากแกง ซุปเออเดี๋ยวก็อะไร
Ja, ja, ja.
หอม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 พี่น้องหอมคล้ายๆกันกับผักใบไอ้ผักชีบ้านเขาคล้ายๆอ่าอีหยังก็ เขาห้องอีหยังที่ไปใส่ยำอะนะ ผักขึ้นช่ายอ่ะพี่น้อง มะเขือเทศ Marie สวยมากเลย โอ้ยมาแวะอันหลับเพื่อนไปเหตุงานขึ้นเขาพี่น้องเอ้ยช่วงนี้บ่มีคลิปลงให้พี่น้องเบิ่ง มะเขือเทศกำลังออก มะเขือเทศดอกงามงามพี่น้อง มือบ่นิ่งเด้อขอโทษเด้อพี่น้องนี่ละมนฟ้าวมันเขาโพดเพิ่นกำลังตั้งสกุกสเกกโมอุตตะ อุตตะฟอสูลาเด เดโกโซโฟส อิตโพ
Ja, men det er
ยายแหวละอินเฮ
er kallt.
ยายเดอีกกูเวตัว เดี๋ยวแหวละอันนี้ผักชีนะเพื่อนๆผักชีฝรั่งผักชีอันผักชีลาวบ้านเฮาเลยพี่น้องเอ้ยงามค่ะ เอาไปใส่อันแกงอ่อมเนาะพี่น้องคือสิแซ่บเนาะโอ้ย Marie สะอ่อนเจ้าเด้เจ้ามีเดินข่อยบ่มีเดิน ฟีน ดอกไม้เด้พี่น้องฮัลโหลน้อง cat น้อง cat น้องแมว so cute อะดู so cute ว่าเฮ็ดได้
Ja, min, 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 min katt.
มีกัดมีกัด ฮัลโหล อันนี้จะเป็นอุ้ยอันนี้เป็นลูกอันนี้พี่น้อง ลูกอันนี้เบลเลอร์เลยนี่เขาเรียกอ่า stikkebær พี่น้อง
Ja, stikkebær.
Stikkebær อุ้ยมันเหิมแล้วพี่น้องเอ้ยมันเหิมแล้ว นี่แซบพี่น้องเนี่ย stikkebær
Ja, ja, ja.
สองต้นสามต้นโอ้ยคันนี้ฟู เดี๋ยวว่าฟีนดกขนาดพี่น้องเอ้ยปากนี่มนห้องหมักองุ่น หมักองุ่นเขาห้องหมักยมฝรั่งอยู่เนี่ย stikkebær ลูกมัน stikkebær หน่วยใหญ่ขนาดเลยพี่น้องเอ้ยเหิมเหิม <laughs> มาหลักของของกิน อันนี้อ่า Hva heter jeg glemte.
Um,
ลิปลิป
Rips,
ลิปอืม
Ikke rips, den er rips, den er
อืม อันนี้บ่แม่นบักลิปเด้อพี่น้อง ลากเก็ด แยม
Jeg vet ikke.
ลากเก็ดแยมซั่นเอาไปเฮ็ดแยมพี่น้อง
Potet.
Potato มันฝรั่งพี่น้องมันฝรั่ง Marie ปลูกทุกอย่างเลยดูลากเก็ดอันละติ
En, um,
อ่า หมากอะไรพี่น้องอืม ถั่วลันเตา
ikke bønner.
Sommerbean
Ja.
Sommerbean พี่น้องยอดบากไง Marie เราดูดูเราขยันขนาดเลยเอ้ยอันนั้น bringebær
Bringebær, ja.
อันนั้น bringebær พี่น้อง like มันมันคล้ายๆกับบุราสเบอร์รี่เนาะโอ้เราปลูกคู่อย่างเลยวะเดินเราเฮือนหลังนี้ตะกี้นี่ละมุนกับหมักเลยพี่น้อง อันเนี้ย rips
Rips, ja.
อ่าฮะกินส้มแซ่บๆด้วยพี่น้องเอ้ยผู้ใดเมาเหล้าเมาหยังมาเนี่ยอืม
Mm.
นะตะมุนี่หลายหลายหลายรับเห็ดแยมพี่น้อง ดูทาเอตโพดูโมอ่า
Ja. Ja, ja, ja.
Fordi børs mye
Jeg har, ja.
for mye ดกขนาดเลยเพื่อนๆวันนี้พาชมสวน Marie ชมบ้าน Marie เด้อพี่น้องเด้อนี่ละมุนฟ้าวพี่น้องนี่ละมุนเสร็จงานก่อนเด้อโอ้ยโอเค พี่น้องจ๋านี่ละมุนก็จะขอฝากคลิปนี้ไปเท่านี้ก่อนเด้อแวะชมบ้านชมสวนของ Marie พี่น้องจ๋านี่ละมุนมารับ Marie นี่อะไรบลูเบอร์รี่อันนี้ต้นนี่บลูเบอร์รี่นะเพื่อนๆอันนี้บลูเบอร์รี่ว่าจะฝากคลิปจบคลิปโอ้โหผักสวนครัวเขาเยอะมาก สวยงามมากพี่น้อง
Amerikansk blåbær.
อเมริกันบลูเบอร์รี่ลูกจะใหญ่ของอเมริกันบลูเบอร์รี่นะเพื่อนๆนี่ลูกใหญ่มากกำลังออกนั่นแอปเปิลแอปเปิลนี่แอปเปิลพี่น้องเราปลูกอู้ตะกี้เฮือนหลังนี้เก่าเก่าส้มๆเรามาซื้อแล้วเราปรับปรุงใหม่ นี่ละมุนกระมัก
Spis.
ยายลี่กับฟุสปีซะอุ
Den spis. Spise.
อ่าอุ่งเนี้ย det det var godt for
Ja. Finger, ja.
med satt อืมนี่มักแอปเปิลน้อยพี่น้อง
Mm, ja.
ถ้าอยู่น้ำนี่ละมุนจะเซ็ตนี่เราปลูกนี่พี่น้องเห็นเราเห็ดงามขนาดเลยเฮ้ยนั่นก็บิงบิงอะแบะเลยแกอีกบิงอะแบะ
Nei, nei, nei.
เอ้ยนี่คือบรรยากาศเช้าเช้าหกโมงเช้านะคะเพื่อนๆนี่ละมุนจะไปทำงานในบ้านหลังเนี้ย Marie เขาซื้อแล้วเขาซ่อมแซมขึ้นมาใหม่ สวยงามมาก นี่ละมุนชอบบ้านประมาณนี้สวยงามเพื่อนๆดูเตาเตาไอ้นี่แกแกทำ Dere laget hvor mye koster dere fikse det เออมี
Jeg vet ikke.
<laughs> สวยงามมากเพื่อนๆเป็นตาลิสโอเคจ้ะเพื่อนๆจ๋าเนรมนก็จะขอฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะจ๊ะขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะเพื่อนๆจ๋าขอขอบพระคุณค่ะที่เข้ามารับชมคลิปนิรมนนะคะ Love you love you thank you for watching my channel bye bye ไปทำงานแล้วพี่น้องไปทำงานแล้วขึ้นเขา bye bye.